สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Ham Thachaphol เช่นเคยนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่วงของคดีที่อยากเล่านะครับ ซึ่งวันนี้พี่แฮมจะนำเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ มาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง พี่แฮมไม่แน่ใจว่าปัจจุบันนี้เพื่อนๆยังดูโทรทัศน์กันอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าในยุคหลังๆเนี่ยเราก็จะมีแพลตฟอร์มในการดูหนังทางเอ่อเขาเรียกว่าโทรศัพท์มือถือหรือว่าทางแท็บเล็ตกันมากขึ้นใช่ไหมครับ ดังนั้นรายการทีวีเนี่ยก็จะเรียกว่าได้รับความนิยมลดน้อยลงไปครับอย่างตัวพี่แฮมเองเนี่ยแทบจะไม่ได้เปิดทีวีเลยนะครับหรือจะมีดูบ้างก็คือไปดูข่าวเท่านั้นเองแต่ว่านอกจากรายการข่าวเนี่ยในเนื้อหาทางโทรทัศน์ก็จริงๆจะมีอีกเยอะแยะเลยใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นละครใช่ไหมครับหรือแม้แต่เกมโชว์ครับปัจจุบันเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะพี่แฮมไม่ได้ดูนานมากๆว่ามันยังมีแบบเอาคนเข้ามาแข่งขันแล้วก็ได้รับเงินรางวัลอะไรหรือเปล่าแต่ในยุคที่พี่แฮมยังเป็นวัยรุ่นอยู่ <laughs> ต้องต้องบอกคำนี้ยังเป็นสมัยวัยรุ่นเนี่ยก็จะมีพวกเกมเศรษฐีครับแบบไปตอบคำถามสิบคำถามได้เงินรางวัลหรือว่ารายการเก่าแก่อย่าง Master Key นี่น้องๆหลายๆคนบอกพี่แฮมพูดอะไรอ่ะไม่รู้เรื่องเลยไม่เป็นไรครับเกิดไม่ทันไม่เป็นไรแต่เอาเป็นว่าในยุคยุคหนึ่งเนี่ยรายการทางโทรทัศน์เนี่ยมันได้รับความนิยมสูงมากๆครับซึ่งไม่ไม่ได้เป็นเหมือนในปัจจุบันและเรื่องราวในวันนี้ครับที่พี่แฮมจะนำมาเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นเกี่ยวกับรายการโทรทัศน์แต่ก่อนที่จะไปเล่าก็ต้องพูดเหมือนเดิมทุกครั้งครับว่าผมไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทครับทุกเรื่องที่นำมาเล่าเนี่ยอยากให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการป้องกันตัวเองแล้วมาถอดบทเรียนนะครับจากอดีตที่มันเลวร้ายไม่ให้เกิดกับเราแล้วก็คนที่เรารักน้องๆอายุต่ำกว่าสิบแปดปีตอนนี้พี่แฮมก็คิดว่าฟังได้ครับแล้วก็อยากให้ฟังด้วยเพราะว่ามันมีบทเรียนหรือว่ามีข้อคิดอะไรหลายๆอย่างเลยจากการกระทำบางการกระทำซึ่งต้องบอกเลยว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราไม่มีโอกาสที่จะกลับไปแก้ไขครับเอาแล้วถ้าเกิดพร้อมกันแล้วมาฟังเรื่องราวในวันนี้กันเลยดีกว่าอย่างที่บอกไปครับว่ารายการโทรทัศน์เนี่ยมันก็จะมีหลากหลายรูปแบบใช่ไหมครับจะเป็นรายการข่าววาไรตี้เกมโชว์ลักษณะที่แบบให้คนทางบ้านหรือว่าดาราเนี่ยมาเล่นเกมเพื่อล่าเงินรางวัลซึ่งแน่นอนว่าพอเป็นเกมโชว์เนี่ยเขาก็จะเน้นความสนุกสนานความตลกเนี่ยเป็นหลักและหนึ่งในประเทศที่รายการโทรทัศน์เนี่ยเรียกว่าได้รับความนิยมมาอย่างยาวนานนั่นก็คือประเทศญี่ปุ่นนั่นเองครับซึ่งเราก็จะเห็นได้จากโซเชียลมีเดียต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่า YouTube หรือว่าใน Facebook เองเนี่ยก็จะมีบางคนที่เขาไปตัดเอาคลิปสั้นๆใช่ไหมครับที่เป็นรายการโทรทัศน์จากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนำมาให้เราได้ชมกันหรือแม้แต่สายของคดีฆาตกรรมเองครับเราก็จะได้เจอรายการกึ่งๆรายการข่าวเนาะที่เขาจะไปล้วงลึกล้วงจริงเกี่ยวกับคดีนั้นครับมาทำข้อมูลเชิงลึกให้เราเนี่ยได้เข้าไปเสพแล้วก็ได้รับข้อมูลที่มันลึกกว่ารายการข่าวธรรมดา คราวนี้เรื่องที่พี่แฮมจะเล่าให้ฟังเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปไกลหน่อยครับไปในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนปี สองพันแปด ช่วงนั้นต้องบอกว่ารายการโทรทัศน์ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่แบบพีคมากๆบูมมากๆประชาชนคนญี่ปุ่นเนี่ยนิยมชมชอบในการดูทีวีเป็นอย่างมากดังนั้นสถานีโทรทัศน์ต่างๆเนี่ยก็แข่งขันกันครับผลิตรายการออกมาสู้แข่งกันเพื่อเรียกเรตติ้งใช่ไหมให้คนเนี่ยมาดูเยอะที่สุดหนึ่งในนั้นคือสถานีโทรทัศน์มิยาซากิของประเทศญี่ปุ่นครับซึ่งสถานีโทรทัศน์มิยาซากิเนี่ยก็เป็นสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นเป็นสถานีหลักเลยของจังหวัดมิยาซากิซึ่งจะมีการผลิตรายการออกมามากมายอันนี้พี่ทำให้ความรู้เพิ่มเติมนิดนึงครับคือลักษณะของรายการโทรทัศน์ที่ประเทศญี่ปุ่นครับจะมีการแบ่งออกมาเป็นเหมือนเอ่อสถานีหลักเนาะที่ออกอากาศทั่วทั้งประเทศกับสถานีรองลงมาครับเป็นสถานีประจำท้องถิ่นประจำจังหวัดเขาก็จะมีการผลิตรายการของตามแต่ละจังหวัดออกมาด้วยดังนั้นก็เรียกได้ว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาชื่นชอบดูทีวีจริงๆนะครับแล้วก็มีรายการให้เลือกหลากหลายรูปแบบกลับมาที่เนื้อเรื่องในวันนี้ครับที่สถานีโทรทัศน์มิยาสกิเนี่ยจะมีรายการเกมโชว์อยู่รายการหนึ่งซึ่งมักจะเชิญดาราครับคนที่มีชื่อเสียงเนี่ยมาร่วมกันแข่งขันเกมเพื่อความสนุกสนานรูปแบบรายการก็จะเหมือนที่เราเคยเห็นทั่วๆไปครับก็คือจะมีคนฝั่งหนึ่งเนี่ยที่เขาอยู่ในห้องส่งใช่ไหมในห้องส่งก็จะมีพิธีกรหลักครับแล้วก็มีดาราที่เชิญมาเหมือนกันดาราเหล่านั้นเชิญมาทำไมเชิญมาดู reaction ครับหรือมาดูปฏิกิริยาแบบสมมติพอเวลามีคนแข่งขันหรือทำอะไรที่มันตลกตลกเนี่ยดาราที่อยู่ในห้องส่งก็จะหัวเราะกันบ้างหรือว่าให้ความคิดเห็นครับหรือไม่ก็เล่นมุกกันดังนั้นในห้องส่งเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งหรือว่าเป็นสีสันหนึ่งนะครับที่ทำให้คนผู้ชมเนี่ยรู้สึกสนุกไปด้วยเนาะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเลยเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มหลักเลยก็คือจะเป็นกลุ่มภาคสนามครับหรือเป็นกลุ่มที่ออกไปแข่งขันเล่นเกมกันข้างนอกนั่นเองคราวนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นการแข่งขันที่ทีมงานออกไปแข่งขันแบบภาคสนามโดยสถานที่ที่พวกเขาไปแข่งขันกันเนี่ยมันเป็นพื้นที่เพาะปลูกครับให้เพื่อนๆจินตนาการเนาะอารมณ์คล้ายๆทุ่งนาในประเทศไทยคือมันจะเป็นเหมือนโคลนนิดนึงพื้นเนี่ยจะเป็นพื้นโคลนโคลนก็จะเปียกๆครับลักษณะเหมือนที่เราใช้ปลูกหญ้าแบบนั้นเลยทีมงานก็เลยไปคิดเกมขึ้นมานะว่าโอ้โหเนี่ยพื้นที่มันเป็นโคลนแบบนี้ดังนั้นเกมที่จะแข่งขันก็คือการแข่งขันซูโม่ครับซึ่งการแข่งขันซูโม่ปกติเราก็จะจะเคยเห็นใช่ไหมที่แบบมีผู้ชายตัวใหญ่ๆรูปร่างแบบอ้วนๆนิดนึงใช้มือหรือใช้แขนเนี่ยดันกันให้คนที่แพ้เนี่ยออกไปนอกวงกลมให้ได้แต่ว่าครั้นจะไปแข่งขันแบบนี้มันธรรมดาครับมันจะไปตลกมันจะไปสนุกอะไรดังนั้นทีมงานก็เลยเปลี่ยนกติกาให้ผู้ที่แข่งขันเนี่ยแทนที่จะใช้มือเนี่ยดันกันให้ผู้แข่งขันหันหลังเข้าหากันครับแล้วอวัยวะที่ใช้ในการดันเนี่ยก็คือเปลี่ยนเป็นก้นแทนเพื่อนๆใช้ก้นดันกันแทนครับโดยจะมีการจัดแท่นขึ้นมาครับแล้วก็วางไว้กลางแบบบ่อโคลนเลยพวกนี้เลยพอกรรมการให้สัญญาณปุ๊บ ทั้งผู้แข่งขันทั้งสองฝ่ายครับก็จะเอาก้นเนี่ยดันอีกฝ่ายหนึ่งให้ตกลงจากแท่นนะคือคนตัวคนตกลงจากแท่นก็จะจมลงไปในโคลนทันทีซึ่งคนที่ตกลงไปในโคลนก่อนก็คือเป็นคนที่แพ้นะครับในวันนั้นก็มีผู้เข้ามาแข่งขันเนี่ยก็เป็นชาวบ้านด้วยแล้วก็เป็นดาราครับมาร่วมกันแข่งขันกันอย่างสนุกสนานพวกเขาก็สลับผลัดเปลี่ยนกันมาแข่งขันแล้วก็เรียกเสียงหัวเราะได้ตลอดรายการเลยและแน่นอนครับนี่คือเกมการแข่งขันดังนั้นผู้ชนะเนี่ยก็เป็นไงได้ผ่านเข้ารอบนะไปแข่งต่อไปลึกขึ้นเรื่อยๆครับส่วนผู้แพ้ก็แน่นอนครับตกลงไปในโคลนก็อยู่ในสภาพแบบเละตุ้มเป๊ะเรียกเสียงหัวเราะให้ทั้งคนที่อยู่ในภาคสนามเองหรือแม้แต่คนที่อยู่ในห้องส่งก็โหหัวเราะกันน้ำตาไหลเลยจนกระทั่งถึงจังหวะหนึ่งครับได้มีดาราสาวหน้าตาดีเลยนะครับที่ต้องแข่งกับชาวบ้านที่มาร่วมเกมร่วมกิจกรรมด้วยกันผลปรากฏว่าดาราสาวคนนั้นแพ้ครับตกลงมานี่หน้าเลอะบดบดบังความสวยหมดเลยครับหน้านี่เลอะโคลนไปหมดคนนี่ก็ฮากันตรึมครับเพราะว่าไม่ได้คิดว่าจะเห็นคนหน้าตาดีๆแบบนี้มาอยู่ในสภาพเลอะเทอะแบบนั้นใช่ไหมครับคราวนี้ดาราสาวคนที่แพ้เนี่ยก็กำลังเห็นว่าโหตัวเองตกลงมาหน้าเลอะเนี่ยบรรยากาศมันเฮฮาสุดๆเลยเธอก็เลยเกิดไอเดียบรรเจิดครับว่าเอาละไหนๆก็ไหนๆละเธอก็เลยไปลากพิธีกรครับที่อยู่ภาคสนามเนี่ยมาแข่งด้วยกันเลยคือเพื่อนๆพอจินตนาการบรรยากาศออกใช่ไหมครับพอเวลามีคนแข่งขันแน่นอนว่าพิธีกรภาคสนามก็เป็นไงคอยพากเสียงคอยปั่นครับพูดให้มันฮาๆตลอดเวลาคราวนี้ก็เลยเชื่อเลยครับว่าดาราสาวคนนั้นน่ะพอแพ้ตกลงไปในโคลนเป็นไงโดนพิธีกรแซวยับครับเธอก็เลยมาไหนๆแซวฉันใช่ไหมมาชวนมาเล่นด้วยกันเลยครับอารมณ์แบบแซวคนอื่นดีนักมาลองแข่งเองซะเลยและแน่นอนครับพอโหดาราสาวไปชวนพิธีกรเนี่ยเสียงเชียร์จากภาคสนามนี่ก็โหยุยงกันกึกก้องเลยครับทำให้ตัวพิธีกรเองก็มิอาจที่จะปฏิเสธได้พิธีกรในวันนั้นมีชื่อว่านายเทสึชิยานางิดะครับซึ่งเอาจริงๆเนี่ยคุณเทสึชิเนี่ยเขาก็ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจจะมาแข่งขันอะไรตั้งแต่แรกเพราะว่าเขาเป็นพิธีกรใช่ไหมดังนั้นการแต่งตัวเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเต็มยศเลยครับก็ไม่อยากที่จะเลอะเทอะแถมยังต้องดำเนินรายการต่อไปอีกสมมุติถ้าเกิดพิธีกรแพ้เนี่ยก็เรียกว่าต้องดำเนินรายการแบบโคลนเต็มตัวครับเพื่อนๆคนไหนที่เคยไปแบบสัมผัสโคลนเคยไปเล่นโคลนเนี่ยจะรู้เลยนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นคือตอนที่เราลงไปในโคลนเนี่ยไอตอนนั้นไม่เท่าไหร่ครับไอมันจะมีปัญหาก็คือตอนไหนครับตอนที่โคลนมันเริ่มแห้งใช่ไหมครับเสมือนเราเป็นปูนปั้นเลย <laughs> คือพี่แฮมเนี่ยเคยลงไปเล่นโคลนครับจำไม่ได้แล้วว่าด้วยเหตุการณ์ไหนแต่ว่าไอตอนที่เปียกๆเนี่ยพี่แฮมไม่ค่อยมีปัญหาแต่พอแห้งปุ๊บโอ้โหพี่แฮมรู้สึกว่ามันเราเป็นเป็นปูนปั้นจริงๆครับรู้สึกว่าเออทำไมผิวหนังฉันมันเออมันย่ำแย่ขนาดนี้ดังนั้นกลับมาที่นายเทสึชิครับด้วยบรรยากาศตอนนั้นเนี่ยแม้จะไม่เต็มใจแต่มันก็ยากที่จะปฏิเสธใช่ไหมเสียงเชียร์เสียงร้องเนี่ยมันก็ก้องกังวานไปหมดในที่สุดครับเขาก็เลยเอาวะไหนๆก็ไหนๆละถอดอุปกรณ์สื่อสารครับแล้วก็ลงแข่งขันซูโม่กันซะเลย เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้น ปรากฏว่าเพียงไม่นานครับ นายเทสึชิก็เรียกว่าถูกผลักนะครับ ตกลงไปในโคลนแทบจะทันที แถมลงไปในลักษณะที่หัวเนี่ยปักลงไปในโคลนแบบเต็มๆ คือดูดีๆแล้วจากวิดีโอครับ อันนี้มันมีการถ่ายเป็นรายการใช่ไหมครับเพื่อนๆ พี่แฮมไปนั่งดูเนี่ย ลักษณะเหมือนเขาเนี่ยจงใจกระโดดลงไปมากกว่า เหมือนเขาเนี่ยอยากจะเอาหัวทิ่มลงไปเพื่อเรียกเสียงฮาอยู่แล้ว คือเขาก็ไม่ได้อยากจะชนะอะไรครับ เพราะเดี๋ยวจะต้องมาเป็นพิธีกรต่อ แต่ปรากฏว่าการพุ่งเอาหัวทิ่มลงไปในโคลนของเขานั้น มันเป็นอะไรที่เขาก็คาดไม่ถึงเหมือนกัน ด้วยน้ำหนักตัวครับ บวกกับแรงที่พุ่งลงไปทำให้ศีรษะของเขาเนี่ยปักลงไปในโคลนลึกกว่า หก นิ้วเลยนะครับเพื่อนๆ ซึ่งมันค่อนข้างลึกมากๆ และโคลนเนี่ยเพื่อนๆ ต่อให้มันดูว่ามันนุ่มนิ่มก็ตาม แต่ถ้าเกิดใครเคยไปลองสัมผัส เคยลองไปเหยียบย่ำหรือลองไปเล่นน้ำโคลนดูจริงๆเนี่ยเราจะรู้เลยครับ จินตนาการก็ได้จินตนาการตามพี่แฮมว่าใครที่เคยไปเล่นโคลนเนาะ เราลองเอามือเราเนี่ยต่อยลงไปเต็มแรงในโคลน เมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยมือเราเจ็บแน่นอนครับ แต่สิ่งที่นายเทสึชิเจอเนี่ยไม่ใช่มือครับ แต่คือศีรษะ คือหัวของคน ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการหรือความไม่รู้ของนายเทสึชิ ตอนที่เขาตั้งใจเอาหัวเนี่ยกระโดดพุ่งลงไปในโคลนครับ สิ่งสิ่งนี้ทำให้คอเขาหักครับเพื่อนๆแต่มันไม่ได้ถึงกับขนาดคอหักจนเสียชีวิตนะครับ แต่มันเป็นเกิดการหักที่ส่งผลกระทบต่อระบบประสาททั่วร่างกาย สิ่งนี้ทำให้นายเทสึชิเนี่ยกลายเป็นอัมพาตชั่วคราวครับ เขาไม่สามารถที่จะขยับตัวได้ นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะยกหัวขึ้นออกจากโคลนได้เหมือนกัน ศีรษะของนายเทสึชิที่จมอยู่ในน้ำโคลนลึกถึงหกนิ้ว ทำให้เขาหายใจไม่ออกครับเพื่อนๆปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือมันไม่มีใครรู้เลยครับ ในขณะที่นายเทสึชิเนี่ยกำลังจมอยู่ในโคลนแล้วก็กำลังจะขาดอากาศหายใจแล้วกำลังจะตายอยู่แล้ว แถมตัวเองก็อยู่ในสภาพที่เป็นอัมพาตไม่สามารถที่จะขึ้นจากโคลนได้ รอบข้างของเขากลับเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะครับเพื่อนๆ คือนาทีนั้นเนี่ยนายเทสึชิเข้าใกล้ความตายมากๆ หากเขาไม่ได้รับการช่วยเหลือเนี่ยเขาจะต้องจมโคลนแล้วก็เสียชีวิตอย่างแน่นอน แต่มันไม่มีใครรู้เลยครับ ในรายการไม่มีใครสังเกตเห็นเลยแม้แต่นิดเดียว ทั้งคนในห้องส่งแล้วก็คนในภาคสนามเนี่ยต่างคิดว่านายเทสึชิเนี่ยแกล้งครับแกล้งเอาหัวปักจมลงไปแช่อย่างนั้นเฉยๆ แล้วก็ไม่ยอมขึ้นมาเพื่อเรียกเสียงฮา ทุกคนก็เอาแต่หัวเราะครับ หัวเราะจนท้องแข็ง ไม่มีใครช่วยเขาออกมาเลยสักคน ปล่อยให้เขาเนี่ยนอนจมโคลนอยู่แบบนั้น นายเทสึชิครับนอนแน่นิ่งไม่ขยับเลยครับยิ่งทำให้ผู้ชมเนี่ยหรือว่าผู้คนที่อยู่ในเกมโชว์เนี่ยสนุกสนานแล้วก็หัวเราะหนักเข้าไปอีกมีบางคนไปแกล้งต่อด้วยนะไปเอามือเนี่ยกดหัวนายเทสึชิให้จมลึกลงไปอีกครับบางคนก็มากวักน้ำโคลนนะแบบถมถมถมลงไปในหัวเขาเพิ่มทุกอย่างเนี่ยไม่มีใครคิดเลยครับว่านายเทสึชิกำลังจะตายในอีกไม่ช้าทุกคนแค่คิดว่าเขาอยากจะเพิ่มสีสันครับอยากจะเป็นความสนุกก็เท่านั้นเองเวลาผ่านไปยาวนานราวๆสิบห้าวินาทีครับเพื่อนๆกว่าจะมีหนึ่งในผู้ร่วมรายการเนี่ยดึงนายเทสึชิขึ้นมาในนาทีนั้นไม่อาจทราบได้ว่าเขารู้ตัวหรือยังนะครับว่าเนี่ยไม่ใช่การแสดงแต่นี่มันคืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นภาพของรายการครับถูกตัดกลับมาที่ห้องส่งอย่างรวดเร็วหลังจากที่นายทัตสึชิเนี่ยถูกดึงขึ้นมาทำให้ตัวพี่แอมเองหรือว่าผู้ชมทางบ้านก็ไม่อาจทราบได้นะครับว่าเหตุการณ์หลังจากนั้นเนี่ยมันจะวุ่นวายแล้วก็น่าสลดใจมากขนาดไหนสุดท้ายนายเทสึชิถูกนำตัวไปส่งโรงพยาบาลครับแล้วก็โชคดีมากๆที่เขาเนี่ยสามารถที่จะรอดชีวิตมาได้อย่างไรก็ตามนายเทสึชิไม่สามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมอีกต่อไปครับเขากลายเป็นอัมพาตช่วงล่างไปครับและต้องรับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่หลายเดือนจนปัจจุบันนี้ครับนายเทสึชิก็ยังคงรับงานเป็นพิธีกรอยู่บ้างตามความสามารถที่เขาทำได้เหตุการณ์นี้กลายเป็นหนึ่งเรื่องราวที่สะเทือนใจมากๆครับให้กับผู้ชมที่ได้รับชมรายการนี้รวมไปถึงเหล่าผู้คนที่ร่วมรายการในวันนั้นด้วยอย่างไรก็ตามก็ไม่ได้มีใครไปกล่าวโทษผู้ร่วมรายการนะครับเพราะว่าคนที่อยู่ในสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยเอาจริงๆมันไม่มีใครรู้ได้เลยครับไม่มีใครคาดคิดว่านี่คืออุบัติเหตุทุกคนเนี่ยคิดว่ามันเป็นการแกล้งแสดงของนายเทสึชิเพื่อความตลกขบขันเท่านั้นเองในขณะที่นายเทสึชิเองครับณจุดที่เขาตัดสินใจทำแบบนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาเพียงแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นเองแต่มันเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลบรรยากาศความเจ็บปวดแล้วก็ความเฉียดตายเนี่ยต้องบอกว่ามันเจ็บปวดเพราะว่ามันลองจินตนาการดูครับตอนนั้นเนี่ยเขาทั้งเจ็บปวดแล้วก็อยู่ในสภาวะที่เรียกว่าเฉียดตายมากๆในขณะที่รอบข้างของเขาเนี่ยมีแค่เสียงหัวเราะครับดังสนั่นไปหมดคิดแล้วมันเป็นอะไรที่น่าสลดแล้วก็เจ็บปวดมากๆเลยนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของเกมโชว์ที่ไม่มีใครคาดคิดแล้วมันก็จบลงอย่างน่าเศร้าอีกเช่นเคยเอาจริงๆเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปดูรายการนี้ณช็อตที่นายเทสึชิเนี่ยกระโดดพุ่งลงไปในโคลนเนี่ยได้แบบจริงๆ real ๆเลยนะครับเดี๋ยวยังไงพี่แฮมจะทิ้งลิงก์ของ YouTube เข้าไปได้คือใครอยากดูก็เข้าไปดูได้ครับเพราะว่าพี่แฮมไปดูแล้วมันไม่ได้มีภาพที่น่ากลัวอะไรเอาจริงๆถ้าเกิดไม่ได้ฟังพี่แฮมเล่ามาก่อนเนี่ยทุกคนก็อาจจะคิดว่ามันเป็นการแสดงก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรารู้เรื่องราวมาก่อนเนี่ยเอาจริงๆพอกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งก็มีอาการขนหัวลุกเหมือนกันนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็สำหรับคนที่ใจแข็งแล้วกันครับอยากจะดูต่อพี่แฮมแปะลิงก์ไว้ใน description นะครับไปดูกันต่อได้เลย ข้อคิดสำหรับเรื่องนี้เลยครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับอะไรที่เราตัดสินใจทำอะไรหรือเล่นอะไรเนี่ยเราอยากให้เราเนี่ยคิดให้รอบคอบก่อนครับ อย่างคอนเทนต์เนี่ยที่นายเทสึชิทำเนี่ยพี่แอมเชื่อว่าเขาเนี่ยไม่รู้ครับว่าโคลนเนี่ยมันมีความหนาแน่นอยู่ มันไม่ใช่ว่าเหมือนน้ำมันเนาะที่กระโดดลงไปแล้วมันจะจุ๋มลงไปได้เลย แต่โคลนเนี่ยมันมีความหนาแน่นครับ ดังนั้นการที่เราเอาศีรษะพุ่งลงไปแบบนี้กระดูกคอครับ บางทีมันไม่สามารถที่จะรับแรงกระแทกได้ ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ได้ กลับมาที่ตัวเราเอง ทุกวันนี้สื่อโซเชียลมันเยอะมากๆ หลายๆคนเนี่ยอยากจะเรียกว่าอยากจะเป็นดาวครับ ไม่ว่าจะเป็นดาว TikTok ดาว Facebook หรือว่าอยากจะเป็นยูทูบเบอร์ที่มีชื่อเสียงก็ตาม ดังนั้นการทำอะไรที่มันเกินขอบเขตเพื่อแลกมาซึ่งยอดวิวเนี่ย มันคล้ายๆกับเรื่องนึงเนาะที่พี่แฮมเคยเล่าไปแล้วเหมือนกันที่แบบทำเครื่องบินตกไปเลย เพื่อให้คนมาดูวิวเยอะๆเนี่ยหลายๆครั้งครับ เราต้องกลับมาคิดว่าสิ่งสิ่งนั้นมันคุ้มค่าจริงๆแล้วหรอ กับการที่เราต้องแลกอะไรบางอย่างไปตลอดชีวิต กับการที่แลกกับยอดวิวมา ที่แอมเชื่อว่าสิ่งที่จะทำได้ดีที่สุด อันนี้เป็นแนวทางที่แอมคิดเองเนาะสำหรับการทำคอนเทนต์ในมุมของคอนเทนต์ครีเอเตอร์ เราตั้งใจทำสิ่งที่เราทำเนี่ยให้มีคุณภาพดีกว่าครับพี่แอมเชื่อว่ามันดีกว่าการที่เราฉาบฉวย แบบไปทำคลิปนึงให้มันดังเป็นไวรัลแล้วก็คนเข้ามาดูแบบสิบล้านวิวแต่หลังจากนั้นก็ไม่มีคนมาดูเราอีกเลย เนื่องจากคลิปของเราเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปแบบไปปังแบบนั้นได้ทุกคลิปครับ สิ่งที่มันจะยั่งยืนแล้วก็ถาวรที่สุดก็คือคุณภาพครับ พยายามทำสิ่งที่เราทำเนี่ยให้เป็นตัวเราเองแล้วก็มีคุณภาพดีที่สุด พี่แอมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วจะมีคนเห็นคุณค่าในคุณภาพในความใส่ใจที่เราทำครับ และนั่นแหละมันจะทำให้ยอดวิวหรือว่าทำให้คนที่เขามาอยู่กับเราเนี่ยเขาอยู่ด้วยความรักจริงๆครับ เขาจะกลับมาหาเราเพราะว่าเขาอยากจะมาเห็นในสิ่งที่เราทำจริงๆ ไม่ใช่เป็นอะไรที่มันประเดี่ยวประดาวหรือว่าฉาบฉวย ยังไงพี่แอมฝากข้อคิดเรื่องนี้ไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่แฮมหรือว่ามาคอมเมนต์คุยกับพี่แฮมได้นะครับพี่แฮมยินดีจะเข้าไปอ่านทุกๆคอมเมนต์เดี๋ยวกดหัวใจไว้ให้อาจจะตอบไม่ได้ทุกคนเนาะส่วนใครที่อยากเพิ่มเติมกำลังใจมากขึ้นไปกว่าเดิมก็กด Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจได้เช่นเดียวกันนะครับเฉพาะคนที่สะดวกนะวันนี้ครับก็จบลงไปแล้วกับเรื่องราวที่พี่แฮมนำมาเล่าให้ฟังหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆยังไงดูแลตัวเองดีๆแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ